ชาว Socialcam นะคะ วันนี้ก็มืดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันค่ำแล้ว แต่ว่าแยมอยากจะมาทักทายรีวิวอะไรดีๆนะคะ หลังจากที่มีคนถามเข้ามาว่าช่วงนี้แยมไม่ค่อยมารีวิวอะไรเลยอะไรเนี้ย จริงๆแยมยังใช้ของเดิมๆอยู่แหละนะ แล้วก็เลยไม่ได้ไปซื้ออะไรใหม่ๆมาลองนะคะ ก็เลยไม่ได้เอามา เมาท์มอยให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย แต่เอาโอเคเอาหน่อยก็ได้นะคะ ก็เลยกลายเป็นคลิปนี้นะคะ เป็น favorite เดือนมีนาคมนะคะ ก็เอามาพูดให้ฟังไม่ถึง สิบ อย่าง แต่ว่าแยมใช้จริงแล้วมันดีจริงๆนะคะแยมก็เอามาพูดให้ฟัง เริ่มด้วยตัวแรกเลยดีกว่านะคะ เป็นตัวที่พูดเอาไว้ได้สักพักใหญ่แล้ว แล้วคนก็ไปแห่ซื้อตามกันนะคะ มันก็คือแป้งฝุ่น Rimmel นั่นเองนะคะ อันนี้มาในแบบว่าตลับอัดแข็งนะ พกพาไปไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายนะจ๊ะ อันนี้ยังใช้จริงเหลือแค่นี้แล้ว เป็นสี translucent ใช้ได้กับทุกสีผิวเลยนะคะ ใครขาวกว่าแยมดำกว่าแยมหรืออะไรก็ใช้ได้นะ เพราะมันแป้งโปร่งแสงนะคะ พอลงรองพื้นเสร็จแล้วก็ตามด้วยแป้งฝุ่นตัวนี้นะคะ เลิศมาก เพราะแยมพูดแล้วว่ามันเทียบเท่า Laura Mercier ใช่ไหม จริงๆแล้วคือคุณภาพมันแบบมันใกล้เคียงกันนะคะ ถ้าเกิดเราไม่มีตังไปซื้อแพงๆอย่างนั้นใช้ เราสามารถซื้อถูกๆก็ได้ แล้วคุณภาพมันใกล้เคียงนะคะ ก็คือแบบว่า มันไม่ได้ขี้เหร่อะเออ เอาง่ายๆว่ามีติดไว้ใช้เถอะ มันดีจริงๆนะ โอเค ใครอยากได้ก็ไปตามหาซื้อ ซื้อที่ยำก็ได้ หรือว่าซื้อที่ ไอ จี ที่ยำ add ไว้ก็ได้นะคะ โอเค ต่อมาเป็นอายแชโดว์แล้วกันเนาะ ตัวนี้นี่ พอดีว่าพักนี้ยำหยิบมาใช้บ่อยนะ แล้วก็เคยพูดไปแล้วแหละ มันคือ Naked Basic นะคะ ทำไมยำถึงชอบ พอช่วงนี้ยำใช้บ่อยเหมือนความรู้สึกว่ามันง่ายง่ายกับชีวิตมากเลย สองสีเนี้นะคะยำจะใช้บ่อยมากนะ ก็ตัวนี้นะคะ สีนี้ยำจะใช้คัดเบ้านะ ตัวนี้ยำจะใช้แบบลงคิ้วลงใต้ตาลงลงคนขนตาอะไรทุกอย่างนะคะ มันเป็นตัว drop ของทุกอย่าง อาจจะบางทียำแต่งตาเข้มๆก็จะใช้สีนี้แบบ blend แล้วก็คัดเบ้าเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ สีเนื้อ matte matte นี้นะคะยำก็จะใช้สำหรับเก็บรายละเอียดนะคะ ลงใต้โหนกคิ้วอะไรประมาณนี้ แล้วก็สีดำ matte เนี่ย เอาไว้แบบเวลาอยากแต่งตาแรงๆ smoky อย่างเงี้ยยำก็จะกด ชิดคนขนตาหรือว่าแตะบริเวณรอยพับแล้วเกลี่ยเอานะคะ มันก็จะดูคมเข้มขึ้นมาทันที ตลับเดียวเอาอยู่เลยนะคะ แล้วก็จะมีสีหนึ่งเป็นสีขาว shimmer shimmer ตัวนี้ก็เอาไว้แบบเหมือนจะไฮไลท์หรืออะไรอย่างเงี้ยตามจุดต่างๆก็ได้ด้วยนะคะ ก็เลยชอบมันนะ รู้สึกว่ามันมันง่ายแล้วมันก็ใช้ได้กับทุกอย่าง is match กับอะไรก็ได้จริงๆนะคะ ก็เลย เลิศนะ มีไว้ ต่อมานะคะเป็น Makeup Base ซึ่งเวลาไม่แต่งหน้างานขี้เกียจก็จะใช้ Makeup Base ตัวนี้แหละ เสร็จแล้วก็ตามด้วยแป้งฝุ่น อะไรก็ได้ หรือแป้งพับก็ได้อะไรเงี้ย ก็คือแต่ว่ายังจะลง makeup base ตลอดนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าไหนยังไม่ขี้เกียจจริงๆ แบบไม่ได้แต่งหน้าเลยยังลงกันแดดยังลง makeup base แล้วยังก็ตามด้วยแป้ง แต่ถ้าวันไหนไม่แต่งจริงๆยังก็จะลงแค่กันแดดเฉยๆนึกออกใช่ปะแต่ถ้าสมมติเออแต่งนิดนึงแล้วกันอะไรเงี้ยก็จะลง makeup base ตัวนี้ดีจริงๆของ Candy Doll นะคะ ลองไปตามหาดูยังใช้เบอร์หนึ่ง เออมันมีเบอร์ด้วยวะมี เอส พี เอฟ สามสิบด้วยนะ เป็น makeup base ที่ตอนนี้ยังปลื้มมากนะ ต่อมาเป็นแปรงดีกว่า คือมีความรู้สึกว่าจริงๆอ่ะชอบอีกอันนึงของ Shiseido ที่มันแปรงหัวเฉียงๆอย่างนี้ แต่ว่าพอใช้ Real Techniques อันนี้ มีความรู้สึกว่ามันง่ายต่อการลงรองพื้นทุกเนื้อเลยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อรองพื้นแบบ ค่อนข้างหนืดหน่อย หรือว่าเป็นน้ำหรือว่าเป็นอะไรก็ตามนางทำได้นะคะ เพราะฉะนั้น ไม่มาบอกไม่ได้ว่ามันดีมาก แปรงรองพื้นของ Real Technique รุ่น Expert Face Brush นะคะ มันก็จะเป็นหัวแบบเนี้ยกลมๆ ดุกๆ ดิกๆ นะคะ เลิศลงรองพื้นง่ายมากนะ มีไว้ ถ้าใครที่แบบไม่รู้จะใช้อันไหนก็แนะนำนะคะ ต่อมาเป็นมัสคาร่า มัสคาร่าที่แบบ แม่งดีมาก ราคาก็ถูก Volume อ่า Maybelline Volume Express Turbo Boost ตัวนี้ปัดยังไงก็ตั้งไม่ตกลงมาแน่นอนทั้งขนตาบนขนตาล่างไม่เลอะ ไม่อะไรเลย หนาเด้งทั้งวัน มีเถอะ มันดีมาก ช่วงนี้ยังใช้บ่อยเวอร์นะ ต่อมาเป็น finale ของคลิปนี้ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่แพงมาก และยังก็กัดฟันซื้อมัน มันเป็นน้ำมันใส่ผมของ Kérastase นะคะ ซึ่งมันเป็นรุ่นใหม่ เป็นลายใหม่ของเขา ก็คือ Crystallis Lumia Liquid นะ ก็คือแบบว่าเราเราสระผมเสร็จใช่ไหมเราเราเราเช็ดผมหมาดๆแล้วนะคะ แล้วเราจะเป่าผมอะค่ะ เราก็หยดไอตัวน้ำมันอันนี้ลงก่อนนะคะ ที่มือสักประมาณหยดครึ่งนะ แล้วก็ขยี้ขยี้แล้วก็ใส่ผมนะคะ มันจะทำให้ผมจากที่แบบแห้งเสียมากอย่างเนี้ย ผมยังเป็นคนที่ผมแห้งมาก เพราะว่ายังม้วนบ่อยไง เออ เวลายังเข้าร้านนี้ก็จะไดตลอดอะไรเงี้ย นี่คือแบบไม่ใส่สเปรย์ก็อยู่อะไรเงี้ย แล้วคือผมยังก็ค่อนข้างที่จะแบบ แห้งแล้งและแตกเวอร์ เออเรียกได้ว่าผมแหกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเวลายังแบบวันไหนยังจะตรง หรือว่าวันไหนยังไม่ต้องการม้วนอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้รู้สึกผมกระด้างเหลือเกิน ก็เลยแบบไปหาทรีทเมนต์บำรุงผมสักตัวแล้วกันสงสารมันนะ ก็เลยไปเจอตัวนี้นะคะ พี่ที่เป็นช่างประจำยังเขาแนะนำนะคะ ก็ใช้แล้วมันดีจริงๆว่ะ แต่ว่าขวดหนึ่งมันแพงอะมันประมาณพัน ประมาณพัน พันสี่นะ ก็แพงเหมือนกัน แต่ว่ามันใช้ได้นานนะ เพราะว่ามันแค่ปั๊มกว่านะคะ มันดีจริงๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งบำรุงผม พอดีช่วงนี้ผมแหกจริงๆบอกแล้ว แต่ว่าไปหาทรีทเมนต์ที่มันเลิศเลอมาบำรุงนะคะ แล้วก็เอามาบอกต่อมันดี อันนี้ก็แนะนำอีกนั่นแหละ มันคือทรีทเมนต์หมักผมของ Joico รุ่น Moisture Recovery คือแต่ก่อนอะยังใช้ตั้งแต่มันเป็นหลอดอะเป็นหลอดแบบบีบๆเอา แต่เขาเปลี่ยน packaging เป็นแบบปั๊มแล้ว คือแบบปั๊มๆเอาได้เลยนะคะ มันจะเป็นเนื้อออกแบบขี้ผึ้งนิดนึงเวลาเราบีบลงมือค่ะ มันจะหอมมาก แล้วก็เป็นเนื้อแบบไม่ใช่เนื้อเนื้อเหมือนครีมนวดธรรมดาค่ะ มันจะเป็นเหมือนกึ่งกึ่งขี้ผึ้งนะ มันก็จะ เคลือบลงไปบนผมเรานะคะ เราใช้แทนครีมนวดได้เลยนะคะ ก็คือทิ้งไว้ประมาณห้านาทีแล้วก็ล้างออกนะ ล้างเสร็จออกมาผมนุ่มเลย confirm จริง ใครผมแหกแบบแยมนะคะ แนะนำมาก โอเค ตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ มันคือ Wet and Wild Lipstick นั่นเองดูสิ อันนี้ใช้จริงนะ มันเคลอะเคลิงหมดแล้วนะคะ อันนี้สี Bare It All มันคือสีแบบธรรมชาติปากสีปากนะคะ ให้ดู นะ สีประมาณนี้ ฮะ เทสีก็ได้ นะ สีมันจะแบบกะปิกะปิเนื้อเนื้อหน่อยนะ ก็เข้ากับทุกเฉดในการแต่งหน้าเลย คือ Wet and Wild เนี่ยมันเป็นลิปที่เนื้อมันโอเคเลยนะ แต่ราคามันถูกนะ แล้วก็เสียตรงที่ว่า packaging มันอาจจะกะโหลกกะลาปาปิ้งไปนิดนึง แต่ถามว่าคุณภาพมันดีไหมมันใช้ได้นะคะ ยมก็เลยมีไว้ แล้วก็เลยเอามาแนะนำวันนี้มีแต่อะไรที่ดีๆจริงๆ แล้วก็ถูกด้วย มีแพงๆแค่ไม่กี่ตัวก็คืออีตัวน้ำมันผมกับทรีทเมนต์ที่แพงนะ โอเค วันนี้ยังไปแล้วหกนาทีกว่าก็คิดถึงทุกคนก็เลยมาทักทายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอะไรหลายๆอย่างตามมาทีหลังนะคะ ก็ถ้าว่างก็อัดอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องตามนะ ไม่ได้ลืมแล้วก็แต่ก็อย่าลืมแยมแล้วกันนะคะ โอเค วันนี้ยังไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันในเพจนะคะ